สวัสดีค่ะ พบกับ Gold Insight อีกครั้งนะคะ ในช่วงบ่ายวันพฤหัสนะคะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ ก็ยังไม่สามารถยืนเหนือ 1,700 ได้นะคะ ก็ทำให้บริเวณแนวต้าน 1,700 ถึง 1,708 นะคะ เป็น แนวต้านนะคะสำหรับ วันนี้นะคะ โดยนักลงทุนก็รอผลการประชุม แก้ปัญหาหนี้ของกรีซนะคะ โดยดูว่าขั้นต่อไปเนี่ยกรีซจะได้เงินกู้งวดใหม่ เมื่อไหร่นะคะ โดยกรีซสามารถ ซื้อ <coughs> หนี้ได้ในอัตราที่ลดลงนะคะ ก็เป็นไปตามเป้าหมายนะคะ แต่ว่ากรีซก็ขอรับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ว่ากรีซจะได้รับเงินช่วยเหลือเมื่อไหร่ แล้วก็การประชุม EU Summit นะคะ ซึ่งเริ่มต้นในวันนี้ แล้วก็ต่อเนื่องถึงวันพรุ่งนี้ ในวันนี้ก็จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ อย่างเช่นยอดค้าปลีก แล้วก็ยอดขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ ดัชนีราคาผู้ผลิต แล้วก็สต็อกสินค้าภาคธุรกิจเดือนตุลาคมนะคะ เรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ นี่เป็นกราฟในราย 240 นาทีนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ บริเวณ 1,695 ถึง 1,701 นะคะ ซึ่ง ตอนนี้ก็ดูว่าถ้าหากว่าเบรกกรอบด้านใดด้านหนึ่งไปได้เนี่ยนะคะ ก็ให้ follow buy หรือว่า follow short นะคะ โดยถ้าหากว่าสามารถผ่าน 1,701 ไปได้นะคะ ก็จะมีแนวต้านบริเวณ 1,707 แล้วก็ 1,723 นะคะ ถ้าหากว่าเบรก 1,701 ได้ก็ follow buy นะคะ โดยจะมีแนวต้านที่บริเวณ 1,707 แล้วก็ 1,723 นะคะ ก็บริเวณนี้นะคะ ส่วน การหลุดนะคะ บริเวณ 1,695 ลงมานะคะ ก็ ให้ follow short นะคะ โดย แนวรับถัดไปก็จะมีที่บริเวณ 1,688 นะคะ 1,688 แล้วก็ 1,672 นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโลเดิมที่ทำไว้เมื่อตอนช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ยังมองว่า ราคาทองคำก็ยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบนี้อยู่นะคะ แต่ปัจจัยหลักๆที่ทำให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงมานะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็คือการไปชนแนวต้านบริเวณ 1,725 แล้วไม่ผ่านนะคะ แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ โดยประเด็นของ เฟดนะคะ หลังจากการประชุม FOMC แล้วนะคะ ก็เป็นไปตามความคาดหมายก็คือซื้อพันธบัตรอีก 4.5 หมื่นล้านนะคะ ซึ่งอันนี้ มันก็เหมือนกับ มี Operation Twist อยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้เพิ่มเติม มาตรการมากขึ้นนะคะ ก็คือซื้อเท่าเดิมนะคะ ที่เคยซื้อจากนโยบาย Operation จากมาตรการ Operation Twist นะคะ นี่ก็เป็นการซื้อเพื่อทดแทน Operation Twist เท่านั้น แต่ว่าไม่ได้มีการซื้อใหม่เพิ่มเติม อันนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ สรุปแนวรับวันนี้นะคะ ถ้าหลุด 1695 ก็ลงมานะคะ ซึ่งเป็น pivot point นะคะ ก็จะมาที่ 1688 นะคะ แล้วก็ 1672 ส่วน <coughs> ถ้าหากว่าผ่าน 1701 ไปได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปต่อที่บริเวณ 1707 แล้วก็ 1723 นะคะสำหรับ Gold Insight วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ